ไปดูระหว่างประเทศก่อนเนาะไทยกับกัมพูชาเพราะเป็นเรื่องที่เราตามติดกันมาตลอด
อ่า ใช่ครับ
ว่าวิธีการที่ไทยเราจะใช้หลังจากที่กัมพูชาเขาเปิดไปก่อนคือเขาพาทูตไปดูสถานที่ที่มีการสู้รบกันเราบอกเนี่ยมันมีจุดนี้นู่นนี่นั่นที่เกิดการปะทะกันเราก็บอกอ่ะงั้นเดี๋ยวเราทำด้วยแต่เราเลือกจะใช้ว่าเดี๋ยวจะพาทูตมาดูในพื้นที่ที่เขายิงเข้ามาและมาโดนพลเรือน
อืม ครับ
นะซึ่งวันนี้เข้าใจว่าหลักๆเนี่ยประมาณ สามสี่ จุดด้วยกันใช่ไหมที่เขาพาไปดู
ใช่ครับ ครับ
อ่า
แน่นอนว่าฝั่งไทยวันนี้ที่เดินทางไปด้วยแล้วก็เป็นผู้บรรยายสรุปเนี่ยก็ประกอบไปด้วยพลตรีวินพลตรีวินธัย สุวารีโฆษกกองทัพบกนะฮะท่านทูตรัฐชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ อืม
พลตรีนรทิพย์โพยนอกรองแม่ทัพภาคที่สองพันเอกพัฒนาพันธ์มงคลรองผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์ คือเชิญเนี่ย จะเป็นทั้งคณะเอกอัครราชทูตอุปทูตแล้วก็ทูตทหาร
ครับ
รวมทั้งหมดจาก ยี่สิบสาม ประเทศนะครับเดินทางจากส่วนกลางเนี่ยอ่านี่ฮะ
โอ้โหนี่ ชุดใหญ่ชุดใหญ่
จากกรุงเทพไปนะครับแล้วพอไปถึงในพื้นที่เนี่ยขั้นแรกก็ไปบรรยายสรุปก่อน ให้เห็นภาพรวมก่อนว่าเกิดอะไรบ้างแน่นอนฮะ สิ่งที่ฝั่งเราพยายามจะสื่อสารอยู่ตลอดก็คือว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อนตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
อืม
เผาจุดประสานงานชายแดนลุกล้ำขึ้นมาขุดคูเลตวางทุ่นระเบิดจนกระทั่งทหารไทยได้รับบาดเจ็บและก็ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่เกิดการปะทะกันแล้วเนี่ยกัมพูชายิงโจมตีพื้นที่โรงพยาบาลชุมชนและปั๊มน้ำมัน
โอ้โห
ส่งผลให้พลเรือนไทยเด็กและผู้สูงอายุเสียชีวิตและบาดเจ็บ ไทยเนี่ยยืนยันนะฮะว่าไอ้ที่เราตอบโต้กลับไปเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศ มุ่งเป้าเฉพาะพื้นที่ทหาร ไม่ได้ใช้อาวุธเคมีตามที่กัมพูชากล่าวอ้างเลยโดยเฉพาะไอ้ภาพยอดฮิตเนี่ย ภาพที่เครื่องบินโปรยสารสีชมพูเนี่ยเราก็ชี้แจงตรงนั้นไปและนี่คือชาร์ตต่างๆซึ่ง
อ่า
เราแสดงประกอบให้เขาเห็นนะครับ
แล้วไล่เป็นไทม์ไลน์เลยนะฮะ
อ่า
ไล่มาตั้งแต่เหตุการณ์เนี่ยจุดเริ่มต้นเลยว่ามันสตาร์ทมายังไง
ครับ
แล้วเนี่ยฮะไล่มาจนถึงปัจจุบันแล้วก็ใส่ภาพไปด้วยไอ้เขาเรียกข้อข้อสังเกตต่างๆหรือข้อที่กัมพูชาเขาเขาใช้ในการชี้แจงว่าเนี่ยนู่นนี่นั่นโดยเฉพาะประเด็นที่คุณเล่าอ่ะไอ้ภาพเครื่องบินเขาบอกเฮ้ยมันเป็นภาพเครื่องบินดับไฟป่า
อืม ครับ
นะก็ก็ใช้แสดงหมดมีคนบอกวันนี้กองทัพบกทำสไลด์แบบละเอียดมาก
นะแล้วก็เอาภาพต่างๆแบบที่เห็นเมื่อสักครู่นะฮะไล่ให้ดูเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์สำคัญที่เราพยายามจะใช้ในการสื่อสารก่อน
อ่า ครับ อ่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการพาไปลงพื้นที่ใช่ไหมฮะ
ครับ
พาไปดูจุดสำคัญ
ใช่
แน่นอนว่าจุดใหญ่ที่สุดก็คือกรณีปั๊มน้ำมัน
อืม
ที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
ใช่ฮะ
เพราะว่ามันเป็นภาพคือพอสมัยเนี้ยมันมีกล้องติดหน้ารถมีอะไรต่างๆเนี่ยมันมีภาพเคลื่อนไหวที่เห็นกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ใช่
และความเสียหายมันยังอยู่
อืม
และสิ่งที่ผมต้องขอบคุณที่สุดขอบคุณจากใจจริงเลยฮะ คือครอบครัวผู้สูญเสีย
ใช่
คือเราเกริ่นกันไว้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าคนที่จะเล่าเหตุการณ์นี้ได้ดีที่สุดเนี่ย
อืม
ก็คือครอบครัวของผู้สูญเสีย
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยการที่ เขาจะต้องกลับมายังจุดที่เกิดเหตุ แล้วต้องมาถือภาพของครอบครัวที่สูญเสียเนี่ยมันมันเป็นความลำบากใจที่สุด
อืมมัน มันเจ็บปวดนะ
แต่วันนี้เขามาช่วยฮะ
ครับ
คือมาเพื่อมาสื่อสารให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่ใช่นี่แหละฮะนี่เขาก็พาไปสถานที่จริงแล้วก็อย่างที่คุณเบิร์ตบรรยายคือในสถานที่เนี่ยนะฮะเขาก็จะมีภาพมีชาร์ตอย่างที่เห็นเนี่ย
ครับ
ประกอบว่าอะไรตรงจุดไหนเป็นยังไงแล้วก็จุดที่ไปยืนอยู่ก็คือหน้าเซเว่นอะ
อืม
ที่ถ้าปรากฏในคลิปตามที่ปรากฏออกไปก็คือมีระเบิดของฝั่งกัมพูชามาลง
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ทำให้มีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตซึ่งเขาเน้นย้ำว่าจุดนี้มันไม่ใช่จุดทางการทหารแต่มันเป็นจุดของพื้นที่พลเรือน
ครับ
นะฮะเขาก็พามาจุดตรงนี้แล้วก็มีการบรรยายตรงนี้เกิดขึ้นและที่อย่างที่คุณเบิร์ตบอกก็คือมีการเชิญญาติของผู้เสียชีวิตของผู้สูญเสียเนี่ยนะฮะให้มาได้พูดได้คุยแล้วก็ได้เห็นว่ามันเกิดความสูญเสียตรงนี้จริงๆ
โดยเฉพาะคุณพ่อที่ต้องสูญเสียทั้งภรรยาแล้วก็ลูกไปนะฮะ
อืม
ซึ่งเขาเล่าว่าวันนั้นเนี่ย ไปรับลูกที่โรงเรียนเพราะโรงเรียนเนี่ยประกาศให้อพยพก็คือหยุดหยุดการเรียนการสอน
ครับ อืม
แล้วก็แวะเข้าปั๊มน้ำมัน ซึ่งเขายืนยันว่ามันไม่ใช่จุดที่มีการเตือนอะไรใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ไม่ใช่พื้นที่สีแดงเลยนะฮะ ในมุมของเขาก็คือพื้นที่ปลอดภัย คุณแม่พาลูกไปซื้อขนม แล้วปรากฏว่าเสียชีวิตทั้งคุณแม่และคุณลูก
อืม
เหลือเฉพาะคุณพ่อเนี่ย ขณะเดียวกันเจ้าของปั๊มน้ำมันก็ออกมาให้ข้อมูลรวมไปถึงลูกสาวของเจ้าของปั๊มน้ำมัน
ครับ
ที่ออกมาอ่านจดหมายเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเล่าเหตุการณ์ให้บรรดาทูตต่างประเทศได้ฟังด้วย
อืมโอ้ อืม
นี่คือพลังที่พยายามจะสื่อสารให้เห็นว่า คนคนที่เขาได้รับผลกระทบจริงๆเนี่ยเป็นยังไงนี่ฮะ
เนี่ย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 คุณดูฮะ
คือขอบ
มันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่เรื่องง่ายคือในสถานที่ที่มันเกิดความสูญเสีย
ครับ
บางส่วนนี่คือต่อหน้าต่อตาเขานี่นะฮะแต่ว่าก็ก็เข้าใจว่าเพื่อเพื่อชี้แจงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เออ คือ
นะฮะ
คือทำหน้าที่เป็นเป็นตัวแทนคนไทยอ่ะ
อืม
อ่านี่คือน้องลูกสาวเจ้าของปั๊มนะฮะที่ได้สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งวันนี้
อ่าเพื่อบอกเล่าให้บรรดาทูตฟังนะฮะ
มีรายงานนะครับบอกว่าในระหว่างที่บรรดาทูตทหารเขาได้ได้ไปประจำจุดตรงนั้นน่ะที่เซเว่นตรงนี้เนี่ยนะฮะปรากฏก็นอกเหนือจากการบรรยายโดยทีมงานทางฝั่งของเจ้าหน้าที่รัฐแล้วเนี่ยปรากฏก็มีมีส่วนหนึ่งคือมีชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ไปตรงนั้นด้วยเนี่ยซึ่งผมไม่แน่ใจว่ายังไงแต่เขาพูดภาษาดัชได้
ครับ โอ้
เขาก็ไปสื่อสารกับทูตทหารจากประเทศฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นภาษาดัชก็พยายามจะอธิบายให้ให้เกิดข้อเท็จจริงว่าเนี่ยมันมีที่มาอะไรยังไง
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในมุมของชาวบ้านวันนี้ที่เขาก็พยายามจะไปสื่อสาร
ครับ
ในพื้นที่ตรงนี้เช่นเดียวกัน
อันนี้คือปั๊มน้ำมันนะฮะแล้วก็อีกจุดสำคัญก็คือจุดที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตบ้านชำเม็ง
ใช่จุดแรก ครับ
ตำบลเสาธงชัย จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยนะฮะก็เพื่อพาไปดูความเสียหายเนี่ย
ใช่ ครับ
และท่านผู้อำนวยการก็ออกมาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะฮะ
อืม
บอกว่าวันแรกที่ได้ยินเสียงปืนเนี่ยหลบอยู่ใต้บังเกอร์ และก็อพยพผู้ป่วยกับประชาชนออกจากพื้นที่ตามแผน ได้ให้ผู้ชายสองคนเนี่ยเฝ้าพื้นที่เอาไว้
อืม
แล้ว ยี่สิบหก กรกฎาคมก็ได้รับรายงานว่ากระสุนปืนใหญ่ตกใส่โรงพยาบาล อาคารและเครื่องมือทางการแพทย์เสียหายเป็นจำนวนมาก แน่นอนฮะ โรงพยาบาลนี่เป็นพื้นที่ต้องห้ามเลยแหละในศึกสงครามเนี่ย
ใช่
ต้องต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยแต่ที่สุดแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ท่านผอ.บอกว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเลือกจะเอาเราเป็นเป้าหมาย และไม่ใช่เฉพาะอาคารนะฮะ ถ้าวันนั้นเราและลูกน้องอยู่จะมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ถ้าวันนั้นเรายังปฏิบัติงานโดยยังไม่มีแผนเคลื่อนย้ายประชาชน คงจะมีการสูญเสียมากกว่านี้
อืม
การกระทำของฝั่งตรงข้ามเป็นการกระทำที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรม แล้วบรรดาทูตเขาก็ลงไปดูพื้นที่จุดต่างๆนะฮะ
ใช่ ครับ แล้วก็บางส่วนก็มีความพยายามในการสอบถามด้วยแล้วก็ถ่ายภาพจุดที่เกิดขึ้นคำถามสำคัญคือเขาถามย้ำว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย มีผู้ป่วย อยู่ในโรงพยาบาลหรือเปล่า
ครับ
นะครับซึ่งทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าจุดนี้เนี่ยไม่มีการสูญเสียเพราะว่ามีการอพยพคนไปตามแผนแล้วแต่แน่ๆฮะมันมีเรื่องของกระทบกระเทือนทางจิตใจ
ครับ
นะสำหรับคนที่นี่เพราะว่าถ้าไม่อพยพไปเนี่ยมันจะสูญเสียมากกว่านี้
เออ
อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางผอ.ท่านได้ชี้แจงไป
ครับ
ทางทูตทหารนี่นะฮะ
ครับแล้วก็
ทีนี้จากจุดโรงพยาบาลใช่ไหม
อ่า
เขาก็ไปอีกจุดหนึ่ง
ศูนย์พักพิงใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะฮะก็ไปดูความเป็นอยู่ไปดูความเป็นอยู่ของประชาชนหลังจากที่มีการอพยพไปนะฮะ เนี่ยก็เข้ามาตรงตรงนี้นะฮะซึ่งทางฝั่งของกลุ่มทูตทั้งทางทูตทหารแล้วก็เอกอัครราชทูตเนี่ยก็ได้เข้ามาฟังการชี้แจงแล้วก็มีการสอบถามนะฮะประชาชนที่มาอยู่ในศูนย์อพยพด้วยถึงความเป็นอยู่อะไรลักษณะอย่างนี้นะฮะและที่ น่าสนใจคือในระหว่างที่ท่านทูตเขาเดินถามเดินคุยเนี่ยปรากฏว่ามีน้องๆฮะเป็นเด็กๆเยาวชนเนี่ยก็ได้เอาภาพที่เขาวาดเอง
อ่า
แล้วก็นกนกกระดาษนะคุณเบิร์ตที่เขาสานนะแล้วก็เขาเอามามอบให้กับบรรดาทูตที่มา
ครับ ครับ
นี่แหละฮะอันนี้ก็
และนี่คือบรรดาทูตประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามจะไปฟังจากประชาชนนะฮะก็มีล่ามช่วยในการอธิบายนะครับ
ใช่ ใช่ฮะเนี่ยแล้วก็ทางพลตรีวินธัย สุวารีโฆษกทบก็บอกว่าวันนี้เราพาคณะทูตมานะฮะแล้วก็สื่อต่างประเทศมาให้เห็นข้อเท็จจริง ไม่มีการบิดเบือนอะไรทั้งสิ้น โดยวันนี้นอกเหนือจากที่จะสื่อถึงสังคมไทยและในประเทศแล้วยังจะสื่อสารให้นานาประเทศได้ทราบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยเนี่ยไทยเราเป็นผู้ถูกกระทำนะ
ครับ
อันนี้คือพลตรีวินธัยท่านกล่าวอย่างนี้นะฮะ ขณะเดียวกันมีทางฝั่งของทูตท่านก็ได้พูดเหมือนกัน
ครับ
นะโดยเป็นพันเอกโจฮันเนสมอร์เคนราวาคารนะครับซึ่งเป็นทูตทหารของเนเธอร์แลนด์ท่านนี้แหละที่ไปสื่อสารกับประชาชน
ครับ
ที่เป็นภาษาฮอลแลนด์
อ๋อ
อ่านี่แหละฮะพันเอกโจฮันเนสเนี่ยเขาก็ได้พูดนะฮะหลังจากที่ไปเยี่ยมชมแล้วก็ได้มาดูความเป็นอยู่นะครับบอกวันนี้มีประโยชน์มากขอบคุณกองทัพไทยที่พามาเห็นด้วยตัวเองต้องขอบคุณนายอันวาอิบราฮิมนายกมาเลในฐานะประธานอาเซียนนี่นะฮะที่ทำให้สองฝ่ายมาคุยกัน แล้วก็เกิดการหยุดยิงหวังว่า จะมีการเจรจาเกิดขึ้นเร็วๆนี้และทุกคนได้กลับบ้าน
ครับ
อ่า
อ่าส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นพลจัตวาซัมซุนริซาวมูซาเป็นทูตทหารของมาเลเซียนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าขอบคุณกองทัพไทยที่เชิญมาลงพื้นที่
อืม
และก็ได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนไทย ได้เห็นถึงความทุกข์ยากและมีความเสียหายเกิดขึ้นทั้งโรงพยาบาล ทั้งที่เป็นพื้นที่เขตพลเรือน แล้วก็ขอบคุณนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียที่จัดให้มีการพบกันระหว่างนายกไทยกับกัมพูชา
ครับ
เพื่อให้แน่ใจว่าจะเกิดการหยุดยิง และคอยจับตาดูสถานการณ์ความริเริ่ม ว่าสถานการณ์เนี่ยจะได้กลับสู่สภาวะปกติ และหวังว่าทั้งคนไทยและกัมพูชาจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
อืม
คือทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมฮะคือจะหวังให้เขาพูดอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้
ใช่ใช่โดยโดยโดยหลักแล้ว
เขา เขาเป็นเหมือนคนกลางเขาก็คงจะพูดกลางๆแบบนี้จะมาบอกว่าโอ้โหกัมพูชาทำร้ายเราหนักหนาสาหัส
อืม เออ
ทำกับคนไทยอย่างนี้ทำไม
อืม
คือลักษณะเขาเป็นผู้สังเกตการณ์ เขาก็จะรวบรวมข้อมูลเหล่านี้แหละฮะ
ใช่
แล้วก็ส่งต่อกลับไปที่ประเทศเขา
ครับ
คือทีนี้มันต้องไป balance ข้อมูลกันแล้ว คือทูตเนี่ย แต่ละประเทศเนี่ยกัมพูชาก็มี
ครับ
ทูตของประเทศนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่าง
เป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วตามหลัก
อ่าอย่างของเราก็มีวันนี้เชิญไปยี่สิบสามใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
แล้วที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะส่งข้อมูลกลับไปที่ประเทศแม่เขา
อ่า
ประเทศแม่จะต้องไปประมวลเอง
อ่า
ว่าส่งไปว่าอย่างไรคือเราจะเห็นเอกสารการทูตสมัยก่อนใช่ไหมฮะพอมันเลยเวลาไปแล้วเนี่ย
ครับ อ่าก็มีการมาเปิดเผย
มันเปิดเผยมามันจะมีทั้ง หนึ่ง รายละเอียดที่เขาพยายามจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
สองมุมมองของทูต
อืม
ต่อเหตุการณ์นั้นๆเขาคิดเห็นอย่างไร
ครับ
มันจะแนบไป
ใช่
แล้วก็ประเทศแม่เขาคงจะไปประมวลแล้วก็ตัดสินใจนะฮะว่าอะไรเกิดขึ้นแต่
อืมซึ่งจุดหนึ่งสำคัญก็มันก็อยู่ตรงนี้ว่าเราพาเขาไปดูอะไรบ้าง
ครับ
เราบอกเขาอย่างไรสิ่งที่เราต้องการจะพูดกับเขาคืออะไรนะฮะซึ่งเราก็ได้อธิบายไปหมดแล้ววันนี้อย่างที่ปรากฏเกิดขึ้นซึ่งก็มีข้อสังเกตเหมือนกันว่าวันนี้
อ่า ครับ
อันนี้ก็ต้องชมด้านหนึ่งว่าทั้งทางรัฐบาลและกองทัพเหมือนพยายามทำการบ้านหนักมาก
ครับ
ว่าวันก่อนกัมพูชาเขาเสนออะไร
อืม
พาไปดูอะไรวันนี้เราต้องการจะพาไปดูอะไรบ้างซึ่งก็มีทั้งจุดที่พาไปแล้วก็เอกสารหลักฐาน
ครับ
ที่พยายามจะเอาให้ให้ทูตแล้วก็สื่อเห็นว่ามันมีหลายจุดจริงๆที่มันเป็นการละเมิดส่วนหนึ่งที่มีการพูดคุยกันก็เนี่ยทั้งภาพที่มันปรากฏต่างๆส่วนหนึ่งนะและเมื่อวานเนี่ยคุณพูดไปผมจำได้ไอ้ภาพที่คุณวาสนานานุ่วมเขาเอามาโพสต์เนี่ย
ครับ อ่า
ไอ้ภาพที่ถ่ายหน้าปราสาทใช่ไหม
แล้วมี
แล้วมุมมันมีคล้ายๆลักษณะพวงระเบิด
พวงทุ่นระเบิดอ่ะอ่า
เราก็เอามาใช้เหมือนกันเมื่อวานไอ้วันนี้ในการอธิบายบอกนี่ไงมันเป็นหลักฐานว่ามันเคยมีการใช้มาแล้ว
ครับ คือเราเอาทุกอย่างเนี่ย present ให้ตัวแทนต่างประเทศเขารู้นะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วก็ผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครอบครัวผู้สูญเสียทุกท่าน
อ่า ใช่ ครับ
ที่พยายามเป็นตัวแทนคนไทยเนี่ยในการสื่อสาร
อืม
ให้ทูตจากต่างชาติเนี่ยเขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่อย่างไรก็ตามฮะคุณผู้ชมฮะผมตัดสลับไปนิดหนึ่ง
อืม ครับ
คืออยากให้เห็นอีกด้านหนึ่งเช่นเดียวกัน
อืม
มันมีรายงานข่าวมาจากกัมพูชานะฮะว่าทางกัมพูชาเนี่ยวันนี้ปรัก สุคนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เขาก็นำเอกอัครราชทูตและเจ้าหน้าที่การทูตจากสิบห้าประเทศ เข้าตรวจสอบพื้นที่
โอ้
หลังจากการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัมพูชาและไทย
ครับ โดย
ในพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัยนะฮะ
ใช่ฮะเนี่ยเขาบอกว่าในการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยพาคณะไปที่ตำบลกกม่อนอำเภอบันทายอำปิวที่อุดรมีชัย นะฮะที่ระบุว่าเป็นพื้นที่ประสบเหตุปะทะด้วยอาวุธเป็นเวลาห้าวัน
ครับ
รวมถึงสถานที่ต่างๆรวมทั้งวัดด้วย นะฮะโดยกัมพูชาได้พาคณะไปเยี่ยมสถานที่ที่กองกำลังอันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะ
อ่า
ที่กองกำลังไทยได้ทิ้งระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ จากเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ซึ่งยังไม่ระเบิด จากนั้นก็พาไปวัด ตามเมืองเสนเจยนะฮะซึ่งระเบิดลักษณะเดียวกันนี้ถูกกองกำลังไทยทิ้งลง อันนี้เขาอ้างเช่นเดียวกันบอกทำให้พระสงฆ์เสียชีวิต พลเรือนบาดเจ็บหลายรายแล้วก็ทรัพย์สินเสียหาย แล้วก็พาไปโรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งถูกกองทัพไทยโจมตีด้วย อันนี้คือจุดที่เขาพาไปเช่นเดียวกัน
ครับข้อสังเกตก็คือเมื่อวานเนี่ยเขาพาทูตทหารไปดูจุดปะทะใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่วันนี้เขาเลือกเลือกพาทูตที่เป็นเป็นภาคพลเรือนเนี่ย
ใช่
ไปดูจุดที่อ้างว่าฝั่งไทยโจมตีแล้วกระทบกับพลเรือนเขา
อืม
ทำให้พระสงฆ์มรณภาพโรงเรียนเขาเสียหายพลเรือนเขาก็ตายเหมือนกัน
ใช่
นี่คือเกมที่กัมพูชาเดินนะฮะคือเหมือนกับเทียบเคียงกันเลยว่า เราวันนี้เราจะพาไปดูความเสียหายแบบนี้วันนี้เขาก็พาไปเหมือนกัน
ใช่ฮะคือทูต
อืม
คณะทูตที่เดินทางไปด้วยวันนี้เนี่ยมีจีนนะฮะมีสหราชอาณาจักรมีออสเตรเลียมีเยอรมนีมีอินเดียมีมาเลเซียแล้วก็ตุรกี
ครับ
ร่วมสังเกตการณ์โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดกัมพูชาเป็นผู้บรรยายสรุป
ครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เออคือเล่นเล่นเกมเดียวกับเราอะฮะแต่ว่าเขาเท่ากับเขาเล่นสองวันเบิ้ลแล้ว
โอ้น่าสนใจ ใช่ใช่คือเขาเปิดก่อนโดยวันก่อนเขาพาคณะทูตซึ่งหลักๆเข้าใจว่าเป็นทูตทหาร
อ่า ครับ ครับ
ไปดูพื้นที่สู้รบ
อืม
นะฮะซึ่งเราก็แก้เกมวันนี้ด้วยการก็พาไปดูเช่นเดียวกันแต่เราพาไปเน้นจุดที่เป็นการที่พลเรือนถูกเสียชีวิต
ครับ ครับ
นะฮะแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีการรายงานมาก่อน
อืม
ใช่ไหมจากหน้าสื่อเราไปสนใจวันก่อนแล้วก็ส่วนของเราวันนี้แต่นี่คือวันเดียวกันนี้นะฮะเขาก็พาไปเหมือนกัน
ครับ ครับ
โอ้น่าสนใจฮะวิธีตรงนี้
อ่าผม ผมติดไว้เล็กๆอีกนิดหนึ่งนะฮะกรณีเรื่องของที่เขากล่าวอ้างว่าเราไปจับคนของเขามาเป็นเฉลยศึก
ครับ
อ่าที่บอกว่าเป็นทหารเนี่ยฝั่งเขาอ้างว่า เขายอมแล้วเขาจะเดินมาจับมือไทยเราจี้จับไว้เลย
อืม
ส่วนของไทยบอกว่าเฮ้ยวางอาวุธแล้ว
ครับ
และเราก็เข้ามาดูแลไว้นะฮะคือก่อนหน้านี้บอกว่าจะส่งกลับคืนทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าล่าสุดเนี่ยส่งกลับไปแค่สองคนก่อน
ครับ
นะฮะเพราะที่เหลือเดี๋ยวอยู่เข้าสู่กระบวนการสอบแล้วก็กระบวนการพูดคุยอยู่นะฮะแต่ว่าส่งสองคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยกลับไปก่อนคนหนึ่งเนี่ยได้รับบาดเจ็บแขนหักแล้วก็มีบาดแผลเน่าที่สะโพก
อืม
นี่ฮะรักษาขั้นต้นแล้วก็พาตัวส่งกลับไป ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยอันนี้ที่น่าตกใจตั้งแต่วันก่อนเนี่ย
ครับ
คือบอกว่ามีอาการทางจิตเนื่องจากเครียดจากการสู้รบผู้เชี่ยวชาญประเมินแล้วว่า
อ่า
อยู่ในมือครอบครัวดีกว่าก็เลยส่งทหารสองคนนี้ของกัมพูชา
อืม
กลับไปก่อนนะฮะ วันนี้คือมีการส่งตัวเรียบร้อยแล้วก็ฝั่งไทยก็ยืนยันว่าดำเนินการตามอนุสัญญาเจนีวาเป็นไปตามหลักสากลตามกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วระหว่างที่ดูแลอยู่ก็ได้รับการปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรม ในขณะที่ทางฝั่งเขาบอกว่าเราไปจับตัวเขาไว้เป็นตัวประกัน
อ่าอันนี้ข้อมูลคนละส่วนกัน
อ่านี่ฮะ ที่เขาพยายามจะสู้กันด้วย
ครับ
ข้อมูลที่ต่างคนต่างให้มาแบบนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็จะมีการนัดหมายเพื่อจะส่งตัวกลับต่อไป
อืม ครับ
ฝั่งเรายืนยันว่าควบคุมตัวไว้เพราะเขาลุกล้ำอธิปไตยของเราก
อืม็
คือเข้ามายังดินแดนของเราแบบผิดกฎหมายนะครับ
ใช่ก็เท่ากับว่าอันนี้โดยสรุปนะสำหรับทิ้งท้ายสัปดาห์นี้และเพื่อที่จะไปคุยต่อประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าอยู่ในจุดที่ทั้งสองฝ่ายก็รักษาระยะกันเอาไว้เพื่อจะรอในการประชุม
ครับ ครับ ครับ
จี บี ซี ซึ่งเอาเท่าที่ดูล่าสุดก็ยังไม่เคาะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะกี่วัน
ครับ อืม
นะฮะหรือจะที่มาเลเซียแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือจะกลับไปประชุมที่กัมพูชา
ครับ ครับ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง สองก็คือว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ทั้งจากฝั่งไทยและกัมพูชาก็คือว่าทั้งสองฝ่ายพยายามจะใช้การสื่อสารผ่านการพาทูตไปดูก็ตามหรือการสื่อสารผ่านในสื่อต่างๆเพื่อให้เห็นว่า แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเนี่ยเราไม่ได้ละเมิดก่อนนะ
ครับ
ฝ่ายตรงข้ามเป็นคนละเมิดก่อนฝ่ายนู่นเป็นคนละเมิดก่อนเนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงนี้ทีนี้ไอ้วิธีการสื่อสารนี่แหละใครจะชิงจังหวะตรงนี้ได้มากกว่าทำให้โลกเชื่อว่าเราไม่ได้เป็นคนละเมิดก่อน
อืม ครับ อืม
ไอ้มันอยู่จุดตรงนี้
ครับ
ส่วนที่สามนี้เติมให้อันนี้เป็นเรื่องภายในประเทศแล้วเรื่องมุมมองความเห็นกับกรณีไทยกัมพูชา มันจะมีการปะทะกันในโดยเฉพาะโลกโซเชียลเหมือนกันระหว่าง
อืม
ระหว่างคนที่มองว่าเอาเต็มที่ไปเลย
ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นไม่ได้นะเดี๋ยวจะทำให้มีการสูญเสียเพิ่มขึ้นกว่านี้
อืม
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube matichon TV กันด้วยนะครับ